สุขสบายดีตอนเช้าพี่น้อง พบกันตอนเช้าๆเนาะ ไปมา บ่ทันได้ไปซ้ำตลาดนะ บ่ได้ไปซ้ำตลาดนะ เอาเขายังบ่ได้เขายังบ่ได้ฝากมา กูสิมาดำนาพี่น้อง สิลงดำนาพี่น้องกำลังสิลงดำนานี่แต่เช้าๆนี่ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาได้มื้อนี้ ดำนาซอยเอื้อยซอยอ้ายก่อนพี่น้อง บ่แก้วลาพักเด้อจึงได้ลงมาบ้านนี่ ลาพักประจำปีพี่น้องปีหนึ่งเพิ่นอนุญาตให้พัก สิบห้าวันนี่แหละ ทางราชการ ก็เลยว่าลาพักส่วนหลายจะลาพักช่วงดำนานี่แหละ บ่ได้ลงมาดำนา ซอยครอบครัวพี่น้องเพราะว่าครอบครัวก็บ่ได้หลายคน พ่อเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เลยเด้ ปีนี้พ่อบ่ได้เฮ็ดก็มาเฮ็ดซอยอ้ายซอยเอื้อยซอย พี่ซอยน้องนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องชายมันกำลังดำนาอยู่ จูบน้ำดำพี่น้องเอ้ย น้ำดำ เพราะน้ำถ้าน้ำฝนก็ยังบ่ตกจากเทื่อนี่นะ สองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์แต่บ่เห็นฝนนี่ บัดกล้าผัดเริ่มยาวเริ่มยังแหละมันฮอดยามมันแล้วก็จำเป็นก็ได้จูบน้ำดำ แต่มีน้ำนอง คนดำกับคนเดียวงอมๆอยู่สิแล้วอยู่บ่ สิแล้วอยู่บ่ให้ใหญ่นี่ จอย สิดำแล้วบ่ผู้เดียวนี่ <laughs> มื้อละให้บ่ ค่อยดำไปเนาะถ้าฝน ค่อยดำไปถ้าฝนพี่น้อง บ่แก้วน้ำปูนสิไปดำพุ่นกำลังไถกำลังดูดน้ำจากจากอยู่พุ่น นะเอาหมวกเอากรุบซะก่อนพี่น้องก็จะไปดำซอยซุเพิ่น ตอนเช้าๆนี่กำลัง แดดกำลังมา เจอำมาลาก็เห็นส่งลงกลุ่มว่าชวนไปดำไปหน้าเจซีว่ะ เงินไปดำนาซอยเจซีหั่น บ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยหน้าตัวเองก็ยังบ่ทันได้แล้ว แล้วบ่แล้วจะสิไปดำซอยซุเพิ่น โถอีกจักหน่อยก็เมื่อเลยเด้นี่ สามสี่มื้อนี่ก็เมื่อแล้ว มาเวียกเมื่องานแล้วพี่น้องเอ้ย แต่น้ำนองหลายปีนี้ อันนี้น้องน้าสาว ข้างลมเป็นน้องเบาแก้ว น้องเบาแก้วก็ หลานจูบน้ำแต่เมื่อวานนี่ขึ้นไปใส่ฝากนั่น บรรยากาศบ้านนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดำนามือแรกพี่น้อง โอ้ยหลายปีแล้วบ่ได้มาดำนานี่ คืออยู่บ่ จ้างบ่นี่นะเพิ่นจ้างคนบ่นี่ ไก่พอเด้อต้มเด้ออยากไก่ตี
เจ้านั่น คือบ่ถ่ายคลิปไว้บ่
แล้วว่าอยู่ดอกหลายคน
เดี๋ยวเราก็จะถามกัน
เช้านี่นะคะชีลูกแล้วคนพันละเมอเช้านี่นะ ละเมออีหยังแหละเที่ยงแม่มันบาปบาปอีหยังสักอย่างนี่แหละเฮาบอกโอ๊ยบอกมึงเอ้ย
เก้าเดือนดาวอะไรแล้ว
อ้าวคือบ่ใส่ส่งขายาว ขาดำได้
ดำก็อย่ามัน
ลงมาดำหน้าได้
ไว้ดำเลยว่าพลังเขาแห้งมาก
เนาะ
มาแม่มาแม่ มายืนถ่ายอยู่นี่ได้
ผมบ่ได้อยากออกอากาศได้ บ่อยากตก
มาเลย
ก็มายืนเป็นกำลังใจให้ก็บ่ได้บ่
ก็ได้อยู่หากมันนานแล้ว
<laughs> นาปนามังหินแห่เนาะ กล้ากันน้อยๆหนึ่ง คืออยู่บ่ดำนานี่เบิ่งลงดำนาก่อนพี่น้อง
หักแล้วหักแล้ว มีแต่บักหินนี่ มุนมาแล้วเหล็กนี่ โอ้ย
<laughs> มันบ่มุนดอกอืมมันบ่ได้มุนง่ายปานนั้น อืม ดำนาเด้อพี่น้องดำนามื้อนี้ อยู่ทงไร่ทงนาพี่
อย่าว่าว่าไข่นะ บ่ได้ขายแล้วปักหน้าละอิดมันกินได้นี่เว้ย โอ้ถ้าซ้ำนี่มันก็ขายอยู่
คืออยู่บ่นี่
ปักน่ะไกลอะตัวเหยียบนี่ที่มันบ่
ให้หนึ่งผ่านไปก้าวลงสู่ให้ที่สองบัดนี้
มามันก็นั่นแล้ว
ของเครื่องบ่มามันหมดแล้ว
เซินเด้อเซินเด้อใครมาน้ำลัง มอบให้ใหญ่ให้ผู้เดียว
มันยังอะลูก
ไฮ่ที่สามก้าวเข้าไปพี่น้อง สภาพ เริ่มเมื่อยแล้ว ฮ้อนก็พอฮ้อนบัดนี้ขาก็สิเป็นกล้ามนะพี่น้องเอ้ย ส่งขาสั่นลงมามื้อนี้ เริ่มแดงแล้ว เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องตอนเช้าดำนามื้อแรก อยากฮ้อนอยากหยังแน่ มื้อนี้เพิ่นว่าให้แล้วอันภายนี่พี่น้องสิแล้วอยู่บ่นี่ตั้งแต่ ภายขึ้นมาภายนี่ เดี๋ยวฝากติดตามให้เด้อพี่น้องดำนามื้อแรก หลายปีแล้วบ่ได้ลงนานี่ จนหลานจนหลานเว้าหยอกว่าฮักก็ เคยเห็นเอาแก้วอัน ดำนาว่ะ สบายดี